ช่องว่างๆก็เข้ามาดูครับ
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องทั้งหมดกี่กล่องนะ ห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือแบ่งคนละ
คน ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่กล่องนะครับ
ยี่สิบห้าไม่ใช่เหรอครับเนี่ยเรียนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ขาดขาดสองกล่องครับ
เอาค่ะสองกล่องและสองกล่องนั้นหายไปไหนครับ
อีกอีกสองกล่องอีกสองกล่องแจกคนดูไปหมดแล้วครับ
จริงเหรอครับมาไปเปิดใน Clock Event กันนะครับ
โอเคครับ
เปิดใน Clock Event มานะครับอยู่ไหนเนี่ย เข้ามาเร็ว
เย้วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง
มานะครับ
กับช่องเควินเกมเมอร์ ใช่ไหมครับ
มาใช่ครับมาเปิดกล่องแรก ประเดิมก่อนนะครับ
ไอ้เปิดเปิดเปิด อ่ะเกลือครับชัดเจนครับเควินเกมเมอร์เกลือนะครับ
เกลือครับ ไหนครับดูนะครับ
สูตรของเราก็คือเราต้องใช้ ใช้เอ่อบูทแบบหลักบูทหลักบูทแล้วก็เปิดไปกล่องนึงมาเลย โอ้โหเยอะมากครับ เปิดไปเลยหนึ่ง ลักบูทจะช่วยได้ไหม
ครับไหนดูว่าจะได้หรือเปล่าได้ตัวกาครับ
โอเคครับลักบูทไม่ได้ช่วยอะไรเลย
กากกว่าผมอีกครับ นี่ดูนะครับดูวิธีผมนี่เปิดช็อปนะ แล้วกดไปที่ luck boost นะครับ
ลักบูท
แล้วก็จะกระโดดหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แล้วก็เปิดสิบกล่องครับ
ก็เปิด กล่อง
ดูนะครับว่าจะได้ตัวอัปเกรดในด้านของแม
โอเคดูสิครับว่าเควินเดอะบอยเขาจะเกลือ
น
เออ โอเคเนี่ยครับสูตรของผมก็คือ
เกลือ
วิ่งวนรอบ Titan Camera สามรอบครับเลย
นะครับ หมุนไป วิ่งไป
หนึ่งแล้ว
รอบที่หนึ่ง โอ้โหช้ามากนะครับ
รอบที่สอง
รอบที่สอง รอบที่สามครับมาดูกันว่าจะเปิด
โอเครอบที่สามครับจากนั้นก็เปิดไปเลยสิบกล่อง
เกลือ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 
ไอ้เกลือครับ ultimate มา
<laughs> ไม่
รู้แล้วครับคุณเควิน
อะไรครับ
เราจะต้องไปเปิดตรงตรงนี้แล้วใช้ตั้งมันจะได้ตรงกับจุดเกิดพอดี
นะครับนี่ก็ต้องเปิดแบบนี้นะครับดูดูขั้นที่นะครับเราต้องมาเปิดตรงนี้นี่ด้านบนตึกนะครับ
เปิดตรงไหนครับ
บนตึกแล้วก็เปิดสิบสิบกล่องไปเลยนะครับตอนนี้กล่องจะหมดแล้ว
เหมือนกันครับกล่องจะหมดแล้วและคลิปก็จะจบเพียง
เปิดไปแล้วก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับตามผมบ้างนะครับ ก็คือเราต้องยืนอยู่ตรงนี้
มา อยู่บนไททันใช่ไหมครับ
จากนั้นก็ เปิดไปสิบกล่อง นี่มันก็จะไม่ค่อยตรงจุดเกิดนิดนึงแล้วก็ได้ ultimate ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้อัลติเมทครับ
แล้วเหลือสามกล่องแล้วคุณเควินคุณเควินเหลือสามกล่องแล้ว
มาเปิดทีละกล่องนะครับมานี่ผมบอกเลยว่าดวงดีแน่นอนต้องวนรอบกล่องดวงจะเพิ่มขึ้น
มันทำไมคุณต้องสั้นจังเลย
เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอเคแล้วครับ
นี่ครับดูที่จะดวงดีหรือเปล่า
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเควินเกมเมอร์
เนี่ยครับดูวิธีที่ถูกต้องนะครับ
และก็ช่องโอเวอร์สตอ
เราต้อง เปิดกล่องครับไปแล้วครับ
แล้วต้อง What
เนี่ยครับวิธีสุดยอด
ทุกคนเควิน ทุกคนเควินเกมเมอร์เขาทำอะไร
เป็นสูตรขั้นเทพครับ แล้วเปิดแล้ว แล้วผมก็จะได้ ultimate ครับ
เออเขาเปิดได้เหรอ
เข้ามาครับตัวนี้ เข้ามา โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเกลือนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคน
What the